ลังกายหรือก่อนออกกำลังกายนะคะ เรามากินโปรตีน5หมู่กัน นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ครูสิตากินนะคะ หลังออกกำลังกายเนาะปกติเรากินก่อนออกกำลังกายเนาะพี่เพอเนาะนะคะ
ใช่ใช่ใช่
กินเลยนะคะ
เย้
เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกคนนะคะ อย่างน้อยมีวิตามินเกลือแร่เนี่ยครบ5หมู่นะเพื่อสุขภาพของเราเองและในช่วงนี้นะคะ มีภาวะอย่างนี้นะคะ โรคร้ายโรคระบาด <laughs> รุนแรง เราต้องดูแลตัวเองให้กินสารอาหารนะคะ วิตามินเกลือแร่ครบนะจ๊ะ
เย้
หมดความกังวลด้วยโปรตีน5หมู่นะคะ กินหลังออกกำลังกายช่วยอะไรนะคะ
กินหลังออกกำลังกายช่วยอะไรช่วยซ่อมแซมค่ะช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เสียหายระหว่างที่เรากำลังออกกำลังกายแล้วบางทีเราก็เหมือนกับเวทหนักหรือว่าบางทีเราก็วิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็มีบางทีก็จะมีกล้ามเนื้อส่วนที่เสียหายนะคะตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมนะรวมทั้งเวลาที่เราออกกำลังกายมาเสร็จปุ๊บแล้วเรารู้สึกล้ารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วย
ใช่
อือฮึ
เพื่อตัวเรากินเถอะค่ะดีนะคะ
เหมือนเราได้กินของหวานตอนที่เลิกออกกำลังกายอะอารมณ์ประมาณนั้นเนาะแบบโอ้ยเหนื่อยโฮกอะไรเงี้ยเราก็ต้องการบางอย่างเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับตัวเราเนาะ อืม
อร่อยหายเพลีย
ใช่
อร่อยมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูก็ต้องชงให้ลูกๆทานด้วยเหมือนกันนะคะ เรากินกันทุกวันนะคะ โปรตีน5หมู่ เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเรากินครบหรือยังป้องกันตัวเองไว้ดีกว่านะคะ วิตามินเกลือแร่ให้ครบด้วยโปรตีน5หมู่อร่อยจริงๆรสชานมรสโกโก้ต้องลองนะคะ ไปหาซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายนะคะ